ปีนี้มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตา ไปเที่ยวดูงานวันประมงน้อมเกล้า ที่สมัยนี้เขาจัดกันที่ห้างสรรพสินค้าแถบชานเมือง แต่สมัยก่อนเริ่มจัดกันที่กรมประมงเขตจตุจักรในกรุงเทพมหานคร บริเวณตึกอเนกประสงค์ และพื้นที่โดยรอบของกรมประมง ตอนไปเดินเที่ยวดูปลาขณะนั้นก็เจอแจ็คพอต มันเป็นปลาชื่อแปลกที่สุดในตอนนั้น มันชื่อปลาบ้า ขนาดที่ต้องถึงกับร้องอุทานออกมาว่า เฮ้ย มีปลาบ้าด้วยเหรอเนี่ย ทีนี้ในใจก็อยากจะรู้ขึ้นมาในทันที ทำไมพวกมันถูกเรียกว่าปลาบ้าล่ะ ในเมื่อมันบ้าก็ไม่น่าเอามันใส่ตู้อยู่รวมกันไว้ ควรจะจับแยกกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ความคิดมันเตลิด เพราะเส้นความอยากรู้มันกระตุกอย่างรุนแรง อย่างแรกเลยก็คือ ปลาบ้ามันไม่ได้ไล่กัดคนเหมือนหมาบ้า พวกมันไม่ได้ว่ายน้ำไปเที่ยวไล่กัดใครต่อใครที่ลงเล่นน้ำหรือทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายสัตว์อื่นในน้ำแล้วทำให้เกิดอาการกลัวน้ำจนมีน้ำลายฟูมปากเหมือนอย่างหมาบ้า แล้วทำไมมันถึงชื่อปลาบ้า ทั้งที่รูปร่างและพฤติกรรมของพวกมันก็ปกติ ไม่ต่างจากปลาชนิดอื่นแต่อย่างใด ตกลงแล้ว ปลาบ้ามันบ้ายังไง คลิปนี้นานาสาระจะเล่าให้ฟัง กลางสายน้ำที่ไหลแรงในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และลำน้ำจากป่าลึกแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีปลาชนิดหนึ่งที่ทั้งชาวบ้านและนักวิทยาศาสตร์ ให้ความสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ ปลาบ้า ปลาใหญ่หน้าตาธรรมดาที่แฝงความไม่ธรรมดาไว้ในร่างกายของมัน เพราะใครที่เผลอกินมันในเวลาที่ผิดฤดูกาลอาจได้เผชิญประสบการณ์หลอนประสาท ราวกับผีเข้า หรือต้องมนต์ ปลาบ้าจัดอยู่ในวงปลาตะเพียน ปลาในสกุลนี้มีลักษณะเด่นคือ รูปร่างยาว ลำตัวค่อนข้างกลม หัวโต ปากกว้าง มีหนวดเล็กๆสองคู่บริเวณริมฝีปาก เกล็ดใหญ่และเรียงกันเป็นระเบียบสวยงาม ลำตัวสีน้ำตาลอมเย็น หลังสีเทาดำ ท้องขาว ครีบหลังแดงจางๆ แต่ที่สะดุดตาคือหางและครีบก้นสีแดงชมพูสด ปลาบ้า ปลาผู้ว่ายทวนน้ำในตำนาน ปลาบ้าพบได้ทั่วไปในแม่น้ำหลักของประเทศไทย เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำมูล แม่น้ำน่าน และแม่น้ำโขง รวมถึงตามลำธารในป่าดิบ ปลาชนิดนี้ชอบว่ายน้ำในน้ำใสที่ไหลแรง และมักอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ การเคลื่อนไหวของมันดูมีพลังและว่องไว จนชาวบ้านบางพื้นที่ตั้งชื่อให้ว่า ปลาบ้า เพราะดูเหมือนพวกมันชอบว่ายทวนน้ำได้เร็วไม่หยุด ราวกับเสียสติ แต่เรื่องเล่าไม่ได้จบแค่นั้น ชื่อปลาบ้ายังมาจากพฤติกรรมของผู้ที่กินเนื้อของพวกมันเข้าไปอีกด้วย เพราะมีรายงานอยู่บ่อยครั้งว่า หากกินปลาบ้าเข้าไปในบางฤดูกาลผู้บริโภคจะมีอาการมึนเมา เห็นภาพหลอน บางรายถึงขั้นเพ้อคลั่งคล้ายคนบ้า พฤติกรรมอันแปลกประหลาดนี้มีอยู่จริง และมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับ พิษจากพืชสู่เนื้อปลาบ้า สาเหตุที่เนื้อปลาบ้าทำให้คนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ไม่ได้มาจากตัวปลาที่มีพิษโดยธรรมชาติ แต่เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารของพวกมัน ปลาบ้าในธรรมชาติกินได้ทั้งเมล็ดพืช แมลงและสัตว์น้ำขนาดเล็ก ในบางฤดูกาลที่พืชบางชนิดออกลูก เช่น ต้นลำโพง และต้นกระเบา ปลาบ้าจะกินเมล็ดของพืชเหล่านี้เข้าไป โดยไม่รู้ว่าพวกมันอุดมไปด้วยสารอัลคาลอยด์ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท เช่นเดียวกับสารหลอนประสาท DMT ที่พบในพืชบางชนิดในทวีปอเมริกาใต้ เมื่อสารพิษเหล่านี้สะสมอยู่ในเนื้อปลา โดยเจ้าตัวปลาบ้าเองไม่ได้รับผลข้างเคียงจากสารพิษใด ๆ ส่วนคนที่บริโภคพวกมันเข้าไป ก็จะได้รับสารพิษทางอ้อม โดยทั่วไปมีอาการมึนเมา หวาดประแวง และเห็นภาพหลอน ซึ่งเป็นอาการที่พบได้ในผู้ป่วยบางราย จนกลายเป็นที่มาของชื่อปลาบ้าไปในทันที ต้นกระเบาจะออกดอกและติดผลในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ส่วนต้นลำโพงจะออกดอกติดผลในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นหากปลาบ้าที่คุณจับมาได้และอยู่ใกล้กับต้นไม้มีพิษทั้งสองชนิดนี้แล้ว ให้ปล่อยมันไปซะ น่าจะปลอดภัยกว่า อาการป่วยจากการรับสารพิษเข้าไปนี้ ในทางการแพทย์อธิบายว่า เป็นภาวะการเกิดภาพหลอน หรือพิษจากระบบประสาท หลังจากกินปลาบางชนิดที่สะสมสารพิษในฤดูกาลพิเศษ ปรากฏการณ์นี้แม้จะพบได้ยากในปลาน้ำจืด แต่เคยมีรายงานในปลาทะเลหลายชนิด เช่น ปลาซาปา ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งถูกเรียกขานว่าปลา Dream Fish หรือปลาหลอนในความฝัน เนื่องจากพวกมันกินสาหร่ายทะเลมีพิษเข้าไปสะสมในตัวเองได้โดยไม่มีอันตราย แต่ผู้ที่กินพวกมันเข้าไปจะถูกหลอนในความฝันกันเลยทีเดียว จากปลาที่ถูกมองข้าม สู่ปลาสุลต่านในประเทศมาเลเซีย ในประเทศไทย ปลาบ้าถือว่าไม่เป็นที่นิยมนำมาบริโภค ด้วยความกลัวในเรื่องพิษและตำนานที่คนเฒ่าคนแก่บอกต่อๆกันมาว่า ให้ระวังหากกินปลาบ้าเข้าไป อาจมีพิษทำให้คนกินเป็นบ้าได้ เลยไม่ค่อยมีคนเสี่ยงกินปลาบ้า แต่ในประเทศมาเลเซียกลับแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ที่นั่นปลาบ้ามีชื่อเรียกอย่างสง่างามว่า ปลาสุลต่าน เนื่องจากเนื้อปลามีรสชาติอร่อย เนื้อแน่น กลิ่นไม่คาว และมีคุณค่าทางอาหารสูง จนได้รับความนิยมในหมู่ราชวงศ์และคนทั่วไป การเพาะเลี้ยงปลาบ้าจึงถูกพัฒนาอย่างจริงจัง ทั้งในบ่อปิด และในกระชังริมแม่น้ำใหญ่ มีการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด เพื่อหลีกเลี่ยงสารพิษอย่างเคร่งครัด รัฐบาลมาเลเซียยังส่งเสริมให้ปลาบ้าเป็นหนึ่งในปลาเศรษฐกิจของชาติ พร้อมทั้งมีงานวิจัยเรื่องการเพาะพันธุ์ การวางไข่ การฟักไข่ และพัฒนาพันธุกรรมเพื่อรองรับการบริโภคในวงกว้าง นอกจากเป็นปลาอาหารแล้ว ปลาบ้ายังมีอีกบทบาทหนึ่งในวงการปลาสวยงาม ภายใต้ชื่อที่ไพเราะว่า ปลาแซมบ้า ด้วยสีสันที่สดใส มีสีแดงสลับทอง ครีบพลิ้วไหว สวยงามราวกับนักเต้นแซมบ้าในบราซิล ปลาชนิดนี้ได้รับความนิยมในหมู่นักเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ โดยเฉพาะผู้ที่มีพื้นที่ตู้เลี้ยงขนาดใหญ่มากพอ เพราะปลาบ้าสามารถโตได้ถึง 80 เซนติเมตร และต้องการพื้นที่ในการว่ายน้ำอย่างกว้างขวาง วัฏจักรชีวิตจากไข่เล็กสู่ปลายักษ์ ปลาบ้าวางไข่ในฤดูฝน ระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายน โดยจะเลือกพื้นที่ที่มีน้ำไหลแรง มีฟองอากาศคอยแทรกอยู่ตลอด และปลอดภัยจากศัตรูธรรมชาติ ไข่ของปลาบ้ามีขนาดเล็ก ใช้เวลาฟักตัวเพียง 15-18 ชั่วโมง ลูกปลาจะเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงฤดูน้ำหลาก และสามารถเติบโตจนเข้าสู่ขนาดที่รับประทานได้ ภายในเวลาไม่นาน อย่างไรก็ตาม อัตราการรอดของลูกปลาบ้าในธรรมชาติ ถือว่าต่ำกว่าปกติ เพราะสภาพแวดล้อมในการเกิดไม่ค่อยแน่นอน การเพาะเลี้ยงปลาบ้าในฟาร์มจึงเป็นทางเลือกสำคัญในการอนุรักษ์ และการผลิตเพื่อบริโภค ปลาบ้าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของปลาซึ่งอยู่ในระหว่างตำนานพื้นบ้านกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันคือปลาแห่งสองโลกระหว่างความกลัวและความศรัทธา ในโลกหนึ่งมันคือปลาต้องห้าม ที่ใครกินเข้าไปอาจต้องคลั่ง ในอีกโลกหนึ่งมันคืออาหารชั้นสูง เนื้อแน่นรสชาติดี กลมกล่อมราคาแพงคู่โต๊ะสุลต่าน มันจึงเป็นปลาที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งในระบบนิเวศน้ำจืดของไทยและอาเซียน และหากคุณได้พบมันว่ายน้ำอยู่ในลำธารที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ขอให้รู้ว่ามันคือปลาผู้มีเรื่องเล่าทั้งในสายวิทยาศาสตร์ และสายความเชื่อต่างๆ ที่เล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ